เอาเราก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมNUTNGaนะครับ แล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม ghoulre ครับผม วันนี้ครับผมจะมาทำการทดลองที่หลายๆคนเนี่ยถามกันเข้ามาเยอะมากๆเลยแต่ว่ายังไม่ว่างทำนะครับ นั่นก็คือเกมนี้เนี่ยมีตระกูลกับไม่มีต่างกันมากไหม คือเป็นปัญหาที่ถกเถียงกันเยอะมากๆเลยระหว่างคนที่เล่นตระกูล Legend นะครับกับคนที่เล่น Common นะครับ เพราะว่าว่ากันตามตรงแหละนะครับ Legend เกมนี้ออกยากมากๆเลยอย่างผมเนี่ยโชคดีหน่อยก็รีอย่างน้อย 20-30 ตัวนะครับ หรือถ้าโชคดีแบบสุดๆเลยสร้างตัวมาถึงแล้วออกเลยก็มีนะครับ แต่หลายๆคนนะครับที่งอมต้องเล่น Common หรือว่าต้องเล่นแค่ระดับ rare นะครับ ก็จะมาถามว่าพี่ผมอยากรู้จังเลยว่า เกมนี้เนี่ยมีกับไม่มีต่างกันมากไหม ก็เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาทำการทดลองพิสูจน์ให้เห็นกันเลยนะไม่อยากรับชมแล้วนะครับ อย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe แล้วไปรับชมกันเลยครับผม Let's go ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องขอบอกแบบนี้ก่อนนะ ในความคิดเห็นของผมเองนะ ถ้าเกิดถามผมก่อนเลยก่อนที่จะ test เนี่ย ถ้าส่วนตัวผมนะครับ ฝั่งกูเนี่ยการมีตระกูล Legend กับไม่มีเนี่ย ส่วนตัวผมคิดว่าต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่ากูเนี่ยเขาจะใช้หลอดอาหารครับ เปลี่ยนแปลงไปเป็นหลอดเลือดได้ นั่นก็เท่ากับว่าระหว่างสู้เนี่ยคุณจะมีเลือดมากกว่าคนทั่วไปในกรณีที่คุณมีตระกูล แต่ทีเนี้ยเราก็ไม่รู้นะครับว่ามันต่างกันมากไหมล่ะ ระหว่างคนมีกับไม่มีถูกไหมต่อมาในฝั่งของ CCG ก็จะถามพี่แล้วถ้าเกิดเป็น CCG ล่ะ มันจะต่างกันมากไหม ส่วนตัวผมมองว่า CCG จะไม่ค่อยต่างเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า CCG มีเลือดหลอดเดียวนะครับ ในขณะที่คุณ PVP CCG จะใช้ได้แค่หลอดบนนะครับ หลอดอาหารจะถูกนำมาใช้ก็ต่อเมื่อคุณออก combat แล้วหนีรอดแล้วนะครับ ผมเลยมองว่าถ้าเป็น CCG เนี่ยไม่มีตระกูลก็ไม่เป็นไร ขอแค่ฝีมือคุณดี step คุณดีผมว่าเล่นไหวแล้วนะครับ วันนี้การ test ก็เลยจะ test แค่ฝั่งของ ghoul เท่านั้นนะแต่เอาจริงๆเนี่ยแค่ test แค่ฝั่งของ ghoul ก็น่าจะเห็นผลแล้วแหละนะครับ น่าจะ CG ก็อาจจะมีส่วนนิดนึงนะฮะ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับสิ่งที่ผมเตรียมมาผมบอกเลยนะว่าแขกที่ผมเชิญมา 2 คนนี้ RC เกิน 7 ล้านนะครับ เกมนี้เนี่ยหลายๆคนจะ เอาที่คนที่เพิ่งมาเล่นดีกว่า คนที่เพิ่งมาเล่นจะไม่รู้ว่า RC มีประโยชน์ยังไง RC ของ ghoul จะมี buff นะครับ ยิ่ง RC เราเยอะเนี่ย มันจะทำให้เลือดเรา regen แรงขึ้นขณะ PVP หรือว่ามีเลือดหลายหลอดนั่นแหละ พูดง่ายๆให้เข้าใจกันแบบเห็นภาพนะครับ ซึ่ง buff RC เนี่ยจะไปตันอยู่ที่ 7 ล้าน RC นะครับ ก็คือมากกว่านี้คุณก็ไม่ได้ buff อะไรแล้ว แต่ถ้ามีน้อยกว่านี้ก็คือต้องเก็บไปเรื่อยๆ คนที่ถึง 7 ล้านแล้วนั่นคือสุดๆแล้วนะครับ จะทำให้เรารีเลือดแรงที่สุดเท่าที่จะแรงได้แล้ว มีมากกว่านี้จะไม่มีผล ซึ่งปัจจุบันผมก็เชิญคนที่มี common ตระกูลอย่างน้องดำมานะครับ สวัสดีครับน้องดำ ไอ้ดำลูกตื่น
อ่าครับครับครับสื่อแล้วตื่นแล้ว
<laughs> นะ ดำมี RC ปัจจุบันเท่าไหร่ครับ
36 ล้านครับ
น้องดำจะมี36ล้านอันนี้เป็นสายคนล่าคนใน PD นะต่อมาก็จะเป็นคนเดิมเลยน้องไฮนะครับช่วงนี้อยู่กับเราทุกคลิปนะน้องไฮมี RC เท่าไหร่ครับผม59โอ้โหเยอะเกินนะส่วนตัวผมนะครับคนที่ต้องร่วม test ด้วยปัจจุบันมี8ล้านนะไปขอน้องไฮมาเมื่อกี้นะครับขอมา3ล้านน้องก็เสียไป6ล้านแต่ไม่เป็นไรน้องเขาเหลือใช้แล้วนะก็เหมือนที่ผมบอกครับ RC ไม่ได้มีผลอะไรแล้วหลังเกิน7ล้านไปหลังจากนั้นก็คือได้แอคได้เท่นะแต่ว่าอาจจะมีผลกับการทำคาคุจาในอนาคตนะครับโอเคกลับมาเรื่องของเราก่อนนะปัจจุบันก็คือทุกคนตอนนี้นะครับก็คือ RC สูงสุดแล้วได้ buff ตันแล้วก็คือ 7M ขึ้นไปนะครับอย่างผมก็มี8ล้านนะก็คือพร้อม test แล้ววันนี้เราจะ test กันนะครับเป็นการต่อยหมัดชุดนะจะเป็นการต่อยนะเราจะดูกันว่าผมทั้ง3คนนะครับเราจะรับหมัดชุดกันได้คนละ กี่ชุดนะน้องดำนะครับเป็น common นะครับส่วนผมเป็นตระกูล legend ของคาเนกิและผมเชิญน้องไฮมาเพราะว่าน้องไฮนะครับเป็นตระกูล legend ของตัวเอโต้หรือว่าโยชิมุระนะครับเราจะได้เห็นด้วยว่าระหว่างตระกูลโยชิมุระกับตระกูลเคนคาเนกิ ต่างกันมากไหมและใครคือที่1นะเพราะว่าหลายๆคนจะถกเถียงว่าเอ้ยสองตระกูลนี้ใครเก่งกว่ากันนะครับวันนี้จัดให้แบบละเอียดเลยละเอียดเลยแหละนะครับก็ก่อนไปดูคลิปนี้ขอสัก100ไลค์แล้วกันนะหูกว่าจะทำคลิปนี้ได้ยากมากนะต้องหาคนมี RC เยอะต้องหาตระกูล legend อีกนะวุ่นวายไหนจะต้องหา common อีกนะครับก็กดไลค์เข้ามาด้วยนะโอเคละเดี๋ยวเราไปรับชมกันดีกว่าครับ let's go โอเคครับเดี๋ยวการ test ตรงนี้นะครับผมจะทำการต่อยหมัดชุดนะครับทั้งหมดเนี่ยไม่รู้แหละว่ากี่ชุดนะครับโดยที่หมัดชุด1หมัดนะครับจะมีทั้งหมด5ฮิตนะเราจะมา test กันว่าแต่ละตระกูลเนี่ยจะทนรับได้ทั้งหมดกี่ชุดนะครับโดยที่ตรงนี้คน test นะครับจะทำการ up strength ทั้งหมด50เลยเราจะลงไปที่หมัดล้วนๆนะครับเพื่อให้มันแรงนะแน่นอนว่าไม่ใช่หมัดเบาๆนะครับแล้วก็คนที่ถูก test นะครับจะทำการถอดของทุกชิ้นออกหมดทั้งตัวนะครับจะเหลือแค่ตระกูลเพียวๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหลอดเลือดหรือว่าหลอดอาหารจะมาจากตระกูลทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวตรงนี้เราจะมาดูกันว่าแต่ละคนนะครับจะรับได้ทั้งหมดกี่ชุดนะก็เดี๋ยวคนแรกนะครับจะเป็นน้องไฮนะตระกูลโยชิมุระนะครับหรือว่าตระกูลเอโต้นั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าจะทนรับได้ทั้งหมดกี่ชุด อ่ะเดี๋ยวตรงนี้เริ่มเลยนะครับ1ชุด2ชุด โอเคครับ น้องไฮนะครับ ตระกูลโยชิมุระยืนรับไปได้ทั้งหมด 18 ชุดกับอีก 3 หมัดนะครับ โอเค ต่อมาจะเป็นตาของผมนะครับ ตระกูลเคนคาเนกิระดับ legend นะครับ ที่คนถกเถียงว่าระหว่างเคนคาเนกิกับตัวโยชิมุระตระกูลไหนเนี่ย เก่งกว่ากันหรือว่าเลือดเยอะกว่ากัน ก็เดี๋ยวเราจะมารู้ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ มาเอาแบบเมื่อกี้นะ เมื่อกี้ดีแล้ว เอาแบบเมื่อกี้เลย โอเคครับ เริ่มได้เลย 1ชุด 18โอเค ตอนนี้หลอดอาหารหมดแล้วมานับไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ตอนนี้18แล้ว19โอเค1 2 3โอเคครับผมเป็นเอกฉันท์เลย19ชุดกับอีก3หมัด นั่นก็เท่ากับว่ารับได้มากกว่า1ชุดเลยนะ1ชุดเต็มๆเลยนะครับโอเค แล้วต่อมานะครับ จะเป็นน้องดำคนสุดท้ายแล้วนะครับ น่าจะเป็นสิ่งที่ทุกคนอยากรู้มากที่สุดแล้วว่าคนที่ common เนี่ยจะต่างกับ legend เยอะไหมนะครับ ก็เดี๋ยวตรงนี้นับไปพร้อมๆกันเลยครับผมไป let's go ครับ1 ทันเวลาไหมเอาเร็วต่อเลยชุดหนึ่ง15โอ้โหไอ้เหี้ย โอเคเริ่มเลยครับต่อยใหม่ไอ้เหี้ยเอ้ยเหนื่อยจริงๆ1ชุด โอเคตอนนี้15ชุดแล้วนะครับอาหารหมดแล้ว16ชุดกับอีก1หมัดโอเค ครับก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการเทสโอ้โหเรียกได้ว่าเอาจริงๆนะหลายๆคนอาจจะเห็นว่าคลิปมันดูออกมาง่ายดูจบไว แต่ผมสาบานต่อหน้าไฟเลยนะครับ คลิปนี้ใช้เวลาถ่ายทำทั้งหมดเกือบ2ชั่วโมงโอ้โหนานมากนะครับไม่ว่าจะเป็นโดนป่วนโดนกวนคลิปพลาด test นั่น test นี่อย่างเมื่อกี้ก็โดน warp เข้าอีเวนต์นะเรียกได้ว่าคลิปนี้ตั้งใจทำมากๆแล้วก็เหนื่อยมากๆยังไงก็ช่วยกันกด Like ถึง100 Like ด้วยนะครับตั้งใจทำจริงๆนะโอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจช่องNUTNGaกันด้วยนะครับก็ได้เห็นไปแล้วนะว่า มีผลนะครับมีผลเลยนะครับสำหรับคนที่เล่นตระกูล common นะจะรับได้อยู่ที่ประมาณ16ชุดเองนะครับอย่างตระกูล legend นะครับก็รับได้สูงถึง18ถึง19ชุดเลยนะครับมีความต่างที่ค่อนข้างเยอะนะเอาจริงค่อนข้างเยอะเลยนะครับโอเคก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แหละไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมและทีมงานขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับบ๊ายบาย